ถ้าหากว่าสีลายนี้นะครับถูกแปลงไปกลายเป็นสีปัจจุบันที่เราเห็นคือสีแดงกับสีชมพู คันนี้ก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปเหมือนกัน
ครับ แต่รถไฟไทยนี่ก็คือมันเป็นแบบเหมือน ถามว่ามันเพราะเราเล่นรถไฟไทยจำลองแหละเราเล่นรถไฟจำลองในประเทศไทยนั่นแหละ มันก็เลยแบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ มันมีคนทำด้วยเหรอจริงๆมันมีคนทำมานานแล้วครับตั้งแต่เริ่มแต่สมัยยุคกระดาษตัดกระดาษด้วยกระดาษ
ใช้กระดาษทำ
นี่เขาขนของเห็นป่ะ
ไม้โปรเทคเตอร์ใช่
อุ้ยมีของ Evergreen
ผมทันสมัยเป็นไม้โปรเทคเตอร์ยังไปดูเขาทำอยู่เลย
ขน
หลังๆก็คือมีเรียกว่า maker หลายท่านก็ใช้พวก 3D printer มา แต่ใช้คำว่าความแตกต่างก็คือเรียกว่า
นี่แหละมันคือเสน่ห์ของ
รถไฟไทย
โมเดลรถไฟ
แล้วถ้าสังเกตรถไฟที่เป็นรถไฟไทยเนี่ยจริงๆแล้วในความเป็นจริงอ่ะมันเป็น
เรื่อง ธีมรถทำ
HO ก็จริงแต่เป็น HO Scale Japan ก็คือ1:80มันจะไม่ใช่1:87เหมือนรถอเมริกัน เพราะว่าถ้าทำ1ต่อ มีนัยสำคัญเหมือนกันนะเยอะ
ใช่ใช่เพราะว่ารถไฟไทยตอนนี้ก็คือถ้าจะสั่งผลิต ก็จะความยาวไม่เกิน 25 เมตร เนื่องจากมันเป็นความถ้าเกินกว่านั้นมันจะเข้าโค้งรัศมีแคบของสายเหนือลำบาก เพราะสายเหนือก็คือโค้งแคบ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 ครับ
แล้วถ้าอยากติดตามพวกรถไฟไทยที่ออกใหม่ๆนะครับที่ทาง maker ทำแล้วกันใช้คำว่าทาง maker ทำเนี่ยที่หัวมุมโต๊ะทั้ง4ด้านเนี่ยมันจะมี QR code อยู่นะครับก็ add ลอง add กันไว้นะครับคอยติดตามดูว่าจะมีคันใหม่ๆไหนออกมาบ้างนะครับ ถามว่าผมเป็นเจ้าของหมดไหมไม่ใช่ครับในคนในห้องนี้หลายคนเป็นเจ้าของแต่แค่เราแค่เอามารวมกันเพื่อจัดแสดงครับ
ถ้าจริงๆเรารวม คนที่เล่นรถไฟจำลองที่เราเป็น community กันนะครับ สงสัยรอบหน้าถ้ามาทุกคนเนี่ยคงอาจจะต้อง Impact Arena
หาค่าเช่าห้องก่อนนะฮะ
<laughs> อันดับแรกครับอันดับแรกซื้อลอตเตอรี่ก่อนครับพี่ เราลอง move ไปดูทางฝั่ง N scale กันดีกว่าครับ
N scale ก็มีรถไฟ ของอาหารหลักก็อะไรอาหารหลักไม่ฟ้าก่อนเลย เปิดมาเนี่ยชื่อโก้โก้อังคูโก้ โก้โก้
เอารถไฟชนกันให้ดูวันนี้เราลอง maker ไม่รวมกันให้
พี่ตัวนี้ลงแล้ว
เน้นการแบบว่าแกรอบนี้ฉันไปญี่ปุ่นนะแกจะฝากหิ้วอะไรไหมอะไรแบบเนี้ย จะเป็นแบบนั้นกัน แล้วก็แบบแกฉันเจออันเนี้ยมือสองอะราคาไม่แพงเอาไว้เอาไว้ประมาณนั้น คือมันเหมือนจริงๆแล้วรถไฟจำลองอ่ะมันเป็นการสานฝันในวัยเด็กเนาะอย่างถ้าแบบเราเล่าประสบการณ์ของเราอ่ะตอนเด็กๆเราจะไปอยู่บนรถไฟโทมี่มันก็เป็นอะไรที่แบบผมว่า มันน่าดึงดูดเนาะแล้วก็เป็นการจุดประกายให้เด็กอ่ะรู้สึกว่าอยากเล่นรถไฟมากขึ้นจนกระทั่งมาเจอรถไฟจำลองเนี่ยแหละครับถึงได้รู้ว่า
ไปดังอยู่แถวไหน
passion เรามีแต่เราก็ต้องมีทุนด้วย
นี่คือคนนี้วิ่งแล้ว
นี่อันนี้มีรถไฟสองชั้นด้วยนะคะ
โอ้ยใช่สองชั้นจริงด้วยมีตู้นึง
ตกรางอีกแล้ว เออเก่งว่ะ
ขึ้นไป
เออเก่งว่ะ
ตกรางขึ้นรางง่าย
แต่เจ้าของมันไม่อยู่
โอ้เสียง
นะครับอันนี้เป็นเสียงของรถจักร BR 232นะครับ 232 อันนี้จะเป็นรถจักรที่ต้นกำเนิดจากสหภาพโซเวียตยุค 1960 นะครับเครื่องยนต์เป็นโบโลน่าประมาณ 3,200 แรงม้า นะครับ แล้วก็อันนี้จะถูกสร้างขึ้นในสหภาพโซเวียตและที่ประเทศของ ที่ layout เอเจจะมีนะครับเป็นคันเล็ก
มันเป็นของเก่งฮะ
วิ่งจิ๋วเลย นี่ขนของใหญ่เลยนี่ขน ถ่านหินขนไม้เห็นไหม ทำละเอียดเลย
อ่า เขาจะจอดแล้วครับหน้าน้องนะครับ
จอดแล้ว
เรียกชื่อยังน่ารักเลย นึกว่าเรียกลุง
สหภาพโซเวียตโรมาเนียนะครับโปแลนด์นะครับหลายประเทศแล้วก็ถูกนำมาสร้างในเยอรมันตะวันตกในเยอรมันตะวันออกโทษทีนะครับเยอรมันตะวันออกเขาจะเรียกชื่อตัวนี้จะมีชื่อเล่นว่าลุดมิล่านะครับชื่อของมันคือลุดมิล่านะครับลากทำขบวนหลังจากที่เยอรมันตะวันตกกับเยอรมันตะวันออกรวมกันเหลือเยอรมันเดียวเจ้ารถหัวรถจักรตัวนี้ก็จะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ ทำดีมาก
ถูกนำมาใช้นะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ส่วนใหญ่จะวิ่งขบวนรถสินค้าในเยอรมันตะวันตก นะครับ ไฟกระพริบที่เกิดจาก รางสกปรกตามสไตล์อเมริกันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นสไตล์ boxy จะมีด้านเดียวนะครับสองคันเหมือนกันนะครับส่วนคันต่อมาสีเหลืองบรรทุกไม้สูงบรรทุกสารเคมีบรรทุกสินค้าหีบห่อและก็ไม้สำเร็จรูปนะครับ ลูกค้าใช้มาผ่าน แต่ว่า 89เริ่มทำความเร็วแล้วนะครับดึกแล้วดึกแล้วต้องรีบไปนะครับทำความเร็วแล้วครับ ออกนอกเมืองแล้ววิ่งเร็วแล้วครับผม นี่จริงๆเร็วได้อีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยเนื่องจากรางนี่มันเป็นรางชั่วคราวนะครับ
นี่มาดูมาถ่ายตรงนี้เลยอ้วน อันนี้มองเห็นเลยจำได้ไหมที่มีสีเขียวรถไฟรฟทสีเขียวจอดอยู่อ่ะ หน้าสถานีรถไฟนี่มาจากกรุงเทพมาจอด ขบวนที่241 241อ่ะ ไปถึงหัวหินตอนบ่าย 2ออก8 โมงเช้าถึงหัวหินบ่าย 2 9 โมงเช้า9 โมงเช้า เหมือนมาก ชอบชอบ พี่ปูจำให้หน่อย